คนเราตาม
พ่อซื้อบ่ล่ะ00
บ่แล้ว
คือบ่ซื้อ
เฮ้ย คันเว้าเรียกเบิ้นมานี่ให้ตามหาก็บ่เอา บ่มักจักเทื่อเรียกเบิ้น
ออกจำได้พ่อ
หมู่เขาจนบอกเนาะ
เอาที่700นี่ก็คือเป็นเลขพระเหรอครับพ่อ
เออเรียกพระเขาพระเพิ่นบอกมาหลายงวดแล้วล่ะว่า3งวด4งวดแล้ว
พระธุดงค์บ่พ่อ
เป็นพระธุดงค์
พระอยู่ทางใดบ่ อยู่ทางบ่อยู่ฟังมันเคยไปเอานำกันนะ
ให้ทุกงวดได้บ่พ่อ
เพิ่นให้กูงวดผมจะถึงงวดเดียวนี้ละหลายงวดแล้ว
โอ้
โอ้ยผมนึกว่าถูกทุกงวด
บ่ถือผมได้ถึงงวดเดียวเลยละโซ่เขา
โอ้
โซ่เขา
งวดนี้เขาหายมาไปล่ะ
บ่ว่านั่นได้
พ่อไปจอบเบิ่งเด้อ
โอ้ยอยู่นำกันคุมื้อ
พระนะ
บ่อยู่กับผู้เนาะมานี่น่ะ
ไม่มูไปเอามา
อันเคยมาเล่นนำกันอยู่นี่คุมื้อนั่นละ
มันหลายตัวบ่ล่ะพ่อเลข
เพิ่นมีเลข700แล้วก็7007 4004จังซี่นะ มีซ้ำนี่ละ
แล้วพ่อไปเอาแต่04
โอ้ก็เรียกเขาว่า4กับ5ว่าล่ะ
ครับ
เลยไปซื้อ40น่ะนะ
อืม
เออมันไปดันออก00นู่น
แต่51ก็ไม่ได้ป่ะพ่อ
51ก็บ่ได้บ่ถือ
ขนาดมา5เลยนะ
หาว่าหายังบ่ถึงเนาะ
ก็คือวิ่งล่างนี่ยังไม่หลุดเลยนะพ่อเนาะ
เลขวิ่งบ่หลุดอ่ะ
อืม
เอางวดนี้เจ๋งๆมึงดูพ่อ
ก็สิวิ่งหกคือเขาแล้วเร็วนี่
งวดนี้บอกพ่อ
พ่ออย่าลืมถามเลขอันพระธุดงค์เด้อล่ะ
โอ้ยเพิ่นบอกกูมืออยู่นำกันกูมือ เขาก็ เขาก็เป็นอ้ายอยู่ดอกแต่ว่าเอิ้นเขาหัวหน้าอุดมพี่อยู่
พ่อคือบ่บอกไง700เนาะหั่น
โอ้ยเจ้านี่เห็นเขาเห็นใจนั่นบ่ซื้อของเขาอยู่ บอกเขาจะเล่าให้ฟังไว้หน่อย
เขาถือบ่ติด
ก็ถือผู้เดียวแล้วอยู่ว่าเนาะเจ้าคนนี้ล่ะ หมาตัวถือเรียกกันซั่นดอก
อย่าพาจังซั่น
โอ้ยเตะปากเขาได้แต่ว่าเตะได้พออยู่ว่า มาสั่งอวดดีแท้ซั่นดอก
สร้างถือแค่ว่าเตี้ย เอาของพ่อก่อนซะเนอกมือเนี่ย
เอาไหม มันสิถือว่าเรียกที่วิ่งมันถือมันสิถือว่า
ถือคือเก่า
เซียนล่างนะครับ
0 0 0 0
พ่อสมปองนั่นบ่ครับ
อืม
พ่อสมปองวิ่งล่าง
พี่น้องว่ามีแต่เสียงเลข
เลขวิ่งกันว่าถือกันว่าแดกเขาสามมือ
โอ้
มีอย่างพ่อ
งวดนี้บ่
กันวิ่งเลขว่าถือบ้านว่าจริงว่าเขาวะ
โอ้โห
แต่ว่าบทล่างนี่สงสัยอยู่ละมันมีปัญหาอยู่
บ่ถือว่ากินข้าวติเนี่ย
อืม
กิน
จักมือก็สามมือติ
อืม
โอ้ครับแต่ว่า
บ่ถึงงวดนี้ไม่กินข้าวสามมื้อ
ดีบ่พ่อ
อืม
เลขวิ่งเฉพาะเลขวิ่งนั่นบ่พ่อ
กำลังใส่สมาธิอยู่ แต่เด็กวิ่งแล้วเขาดีดี
อืม
นี่แม่นเนาะตัวนี้เนาะนี่แม่นตัวนี้เนาะ
วงกลมที่หกแล้ว
เลขที่มากันบ่แล้วเลข3กับ6บ่เข้าที่เนาะมันจะเป็น3บนนะ แต่ว่าสองตัวนี่ก็มาได้คือเขา7กับ3 6นี่คันมันเป็นอยู่ล่างนี่เป็นหลักหน่วย เรียก
ถ้าอยู่ล่างเป็นหลักหน่วยที่พ่อ
ถ้าอยู่ล่างเป็นหลักหน่วย
หกอ่ะ
มันจะเป็นหลักหน่วยอยู่ล่าง
ถ้าอยู่บนเด้พ่อ
เป็นหลักบนมันอาจจะมาหลักสิบก็ได้
ถ้าขึ้นบน
เลขหลักสิบของว่าเขานี่มันหนึ่ง
เป็นหลักสิบ
ครับ
บ่เขา
เซียนหลักสิบ
หลักสิบบ่เขามันนี่มันมีตัวไหนมันมี
เซียนล่างอะ
1 มี 0 มี1 มี 0 มี 2 มี 6
มีหนึ่งมีหกมีสองมีสี่
นี่ละเลขหลักสิบมัน นี่เลขหลักสิบมันจะเขาแต่ว่าเลขหกมันเขาอยู่แล้ว มันจะมาดูรางเลขหก
วิ่งตัวใดแน่ล่ะพ่อ
วิ่งหกเลขมัน
ตัวเดียว
วิ่งหกวิ่งหกกับสาม
วิ่งหกกับสาม
แต่ว่าเลขนี่สู้หกว่าได้เลขมัน
วิ่งหกกับสาม พ่อก็เขียนเจ็ดอยู่เถอะนะ
บ่เลขตัวนี้สำคัญมันอยู่สองตัวนี่มันอาจจะเป็นตัวหนึ่งของมันนั่นแหละ ตัวนี้มันอาจจะมาอยู่ล่างก็ได้ ตัวนี้อาจจะมาอยู่เทิงก็ได้ เลขมันจะเป็นสามมันจะว่าเป็นมันจะเป็นสามอย่างเดียว แต่ว่าหกนี่
พ่อ จับคู่มึงดูพ่อ
หกนี่ซื้อเอา
มันสิมาตัวใดบาดเนี่ย
ยืมไหม
ลองมึงเนาะ
ค่ะลอง
บ่ลองบ่ได้
แมน
เพราะเลขนี่ก็ต้องเป็น96อ๋อคือบ่ออกมันสิดับจะบ่ แต่เก่ามันเคยเป็นด้วยกัน
ปีนหัวไหมตัวพ่อ96ว่าพ่อ
96 92เลขเนาะ
96 92โอ้เลขงามเลข
96 92
นี่ละเลขล่างคันมันเป็นมันจะเป็นสองตัวนี่ตัวนี้เก่งกว่านั่น
งาม
ตัวไหนพ่อ
ตัว69 96
96 9669เก่งกว่า
นี่แหละ
96 92
ตัวนี้ละตัวทึ่งๆนี่แหละ ตัวเก่งมัน เพราะว่าเลขผู้หนึ่งเนี่ยมันนั่นเฮาบ่มักเลขล่างจังซี่นะเพราะว่าเลขเฮา
ครับ 96 92
79 79 90 1 2 3 4 5วันสิว่ากันห่างเอ้ยจับกันออกเลย5 6กับ7 มันจับกันออกจังซี่ มันบ่ออกศูนย์ศูนย์นำจังซี่เนี่ย
อืม
ก็ว่ามันสิเป็น40บ่เป็น เฮ้ยเอาเอ้ยตัวกูตัวนี้วะ จับกันออกเฉย มองเก่ามันได้เรียก6 6 2กับ6คือเก่าเรียกมัน
2กับ6คือเก่า
2กับ6คือเก่า
แต่ว่าวิ่งหกมันบ่พอ
มักเลข6เลขมันคือว่าเลข6ละ
ครับ
เลข2นี่กินยากเลยดอก
แต่ว่า96กับ92นี่สิมาล่างมันบ่ครับ
ขันมาก็มาอยู่ล่างแต่เลข3ขันมาก็มาอยู่เทิงเดียวจับคู่ไหมจังคนมันเลี้ยวลายมืออยู่
อืม
เบิ่งหมู่กันเพราะว่าเลขมันว่าในเบิ่ง
มื้อนี้พ่อให้เจ้าคู่ครับ พ่อให้เจ้าคู่มื้อนี่
มีสองคู่จังนี่มี96กับ92 ซื้อลงล่างซะก่อนได้อจะพอซื้อขึ้นบนได้อ
เท่านั้น ครับ
อืม
เพราะว่าเลขมันสงสัยอยู่เนี่ยมันเป็นเลขล่างเนี่ยหลาย
อ๋อมื้อนี้พ่อให้สองคู่สองหาง
ไปสองหาง
พ่อจับไว้
96 กับ
เท่านี้ละ
พ่อจับไว้นิ่งๆจังน้อยนะครับเออครับ
92
มีเท่านี้ละเลข
ค่ะ
สองคู่สองหางเนาะ
96 92
มีสองคู่เท่านี้ละเอาไปแล้วก็
แต่ว่า เลขวิ่งนี่ตัวเดียวมันบ่พ่อ
วิ่งหกกันละเลข
วิ่งหกตัวเดียว
ถ้าที่บนก็วิ่งสามนั่นแหละ
ได้ยินพ่อว่าถ้าหกว่ามาสิบ่กินข้าวสามมื้อติครับ
เพื่อคิดว่า
พ่อหันมาทางนี้
แต่ว่าเลขที่บนเนี่ยต้องเป็นสาม
จับคู่96กับ92
เลข แต่ว่าเลขสามจับคู่ว่าเนี่ยพ่อยุ่มว่าเนี่ยเห็ดอยู่จะมามันอยู่เล็กเลยว่า มันเดี๋ยวอยู่หลายมือนี่ดอกที่ว่าท่านว่า
แต่สามนี่สามารถมาบนติพ่อ
สามมากก็มาอยู่เทิงเลขอาจจะเป็นลักมือก็ได้เลขสาม
ครับแต่ว่าตอนนี้หาครูว่าท่านพ่อติครับ
พอ หาคู่วันพ่ออยู่เพราะว่าเห็ดบ่เศร้าว่านี้ มันมีหม่องไปออกมาอยู่
ครับ
มีซ้ำนี่แหละ
นี่ซ้ำนี่เนาะ
มีซ้ำนี่เอาสองตัวเท่านี้ละ เอาหลายอันเสียเงินตัว พูดถึงจะมันก็ไม่ยากมันก็ไม่เสียหลาย
ลงแต่ก่อนพ่อ
เอาลงก่อนพ่อบัดนี้
โอ้ยซื้อเลข ซื้อเลขหลายบ่ถือกว่านี้โอ้ย วันเรียกที่เป็นตาบ่ดีวันนี้ได้หนังแต่กี่เจียงซื้อ
เอาจับนิ่งๆไว้ให้เพิ่น
เดี๋ยวนี้ เขียนหนังสือว่าขนมข้องอยู่
นี่
ตาบ่ค่อยเห็นหงบ่พ่อเด้อ
เห็นอยู่ตาดูนี่แต่ว่ามันเขียนหนังสือบอกตรง ตาชี้แล้ว
เขียนหนังสือบ่ตรง
มันเขียนหนังสือบ่ตรง
คือหัวดี
วิ่งหกกับสามเนาะพ่อเนาะ
มัน
วิ่งหกกับสาม
วิ่ง6กับ3เราตัวนึงบนตัวนึงล่างอะไรเนี่ยวิ่ง6อะไรเรียกล่างถืออยู่หรอก
ถือกอยู่
พอเรียก6ต้องไม่อยู่แล้ว
ถ้าหกว่ามาสิบ่กินข้าวจักมื้อก็พ่อ
คิดว่านะ
จักมื้อก็
ว่าจะไม่กินแว่นสามมือมาเนี่ย
เฮ็ดด้วยบาทนี่จ้อยแท้
จอยแท้ละพ่อสมปอง
ว่าเลขจับได้อยู่จับคู่บ่ถือจับถือคนปีนไปทั่วโอ้ย
ๆเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยขนาดเขาสี่เจดีย์อยู่กำว่าเอาเงินมาปั่นกันเอาเงินมาซื้อด้วยกันอยู่นี่ไปไกลกู
เขาให้700บ่ซื้อ
เออ เรียกผู้ใดล่ะนี่เรียกพระเอามาสินี่ โอ้ยพระกับหัวหล่นคือกับโม่แล้วจะไม่ทายเสียเข้าไปนี่
ออกซ้ำสามตัว
ออกทั้งสามตัวของเขาโอ
เขากำเงินมาเจ้าของบ่ได้ว่าหั่น
้ เอามาหุ้นกันมาหุ้นกันนี่นี่นี่ไปไกลไกลจะมาเว้าอยู่นี่นะ
ไปนั่งอีกในเด้อพาธุดงค์บ่พ่อ
เพิ่นบอกคุ้งงวดอะไรแต่ว่าเพิ่นบอกมาหลายงวดแล้วเราจะฟังอยู่มันบ่เข้า
ห้องก็เขางวันนี้สิ
เออเพิ่นก็